สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนเลยนะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ เก้า บุคคลสุดเทพแม้ไม่มีพลังผลปีศาจซึ่งสำหรับผลไม้ปีศาจเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่โคตรจะ โอ พี เลยนะในเรื่องวันพีชอะเพราะว่าหลายคนที่กินมันเข้าไปก็ได้พลังที่มันโคตรจะเหนือธรรมชาติเลย แต่ว่าบางคนที่กินไปแล้วได้พลังเกรียนๆฮาๆก็ถือว่าซวยไป โดยข้อเสียของผลไม้ปีศาจก็คือใครที่กินมันเข้าไปเนี่ยก็จะไม่สามารถว่ายน้ำได้เลยอีกตลอดชีวิต ทำให้มีหลายตัวละครในเรื่องเนี่ยเลือกที่จะไม่กินมัน แต่เขาก็ยังเทพได้อยู่ดี ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เก้า คนที่เขาก็แกร่งได้แม้จะไม่มีพลังของผลปีศาจ โดยจะมีใครกันบ้างลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย คนที่หนึ่ง วินสโมกซันจิ พ่อครัวและลูกเรือคนที่สี่ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง แม้ว่าซันจิเขาจะได้ชื่อว่าเป็นพ่อครัวก็ตาม แต่ที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าเขาจัดการศัตรูไปอย่างมากหน้าหลายตาเลยทีเดียว ซึ่งศัตรูคนล่าสุดของเขาอย่างควีน ผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลริวริวสายโซออนพันสัตว์โบราณ โมเดลแบคิโอซอรัสเนี่ยก็ยังโดนเขาจัดการไปเช่นกัน โดยอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ซันจิสามารถชนะศึกครั้งนั้นมาได้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการที่พลังเจลมาดับเบิลซิกในตัวซันจิเนี่ยได้ตื่นขึ้น ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ควีนใช้ท่าไม้ตายใส่ซันจิเนี่ยควีนนี่มั่นใจมากๆเลยนะว่าซันจิจะต้องหมอบกระแตตุ๋ยลงไปแน่ๆ เขาถึงกับพูดออกมาว่าโอไมวาโมชินเดรุหรือว่าแปลเป็นไทยว่าเจ้าน่ะตายไปแล้ว แต่สุดท้ายซันจิก็สามารถลุกขึ้นมาได้และ recover ร่างกายตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งก็เป็นทางด้านซันจิที่สามารถปิดฉากได้ด้วยท่าบูบเบิร์สทำให้ควีนเนี่ยกระเด็นออกจากปราสาทไคโดและร่วงออกจากเกาะโอนิงาชิมะไปเลย คนที่สองโลโลโนอาโซโลชายผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก แน่นอนครับว่าสำหรับชายคนนี้แล้วเนี่ยน่าจะไม่มีใครมีข้อกังขาเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเขาอยู่แล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ได้กินผลปีศาจก็ตาม เพราะนอกจากการที่เขาจะสามารถถ่วงเวลาสองจักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมและไคโดเอาไว้ได้เนี่ยเขายังสามารถโค่นคิงผู้ที่เป็นลูกน้องเบอร์หนึ่งของไคโดลงได้อีกด้วย ซึ่งโซโลเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาไม่เชื่อในพลังของผลปีศาจแต่เชื่อในพลังดาบสามเล่มที่เขาครอบครองอยู่มากกว่า โดยในปัจจุบันดาบที่เขาครอบครองอยู่ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง วาโดอิจิมันจิ สอง นิไดคิเทสึ และ สาม เอ็นมะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเป็นหนึ่งลูกเรือของชายผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นราชาโจรสลัด ดังนั้นการที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกโดยปราศจากพลังของผลปีศาจเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร คนที่สาม วิสตา อดีตผู้บัญชาการหน่วยที่ห้าของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว อีกทั้งเขายังเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มด้วย โดยดาบบุปผาวิสตาคนเนี้ยเขาก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ได้รับการยอมรับว่าเขาเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีฝีมือเพลงดาบที่ทัดเทียมกับมีฮอคนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยในศึกสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้โชว์ฝีมือให้เราเห็นไปบ้างแล้ว ซึ่งแม้กระทั่งตัวมีฮอคเองยังเอ่ยปากพูดออกมาว่านักดาบวิสตาแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวใครไม่รู้จักก็แปลกแล้ว คนที่สี่ เบนเบคแมน รองกัปตันกลุ่มโจรสลัดผมแดง สำหรับตัวละครตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับตัวเขาสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลผู้ที่มี ไอ คิว สูงที่สุดในวันพีชช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งจากข้อมูลที่เปิดเผยมาจนปัจจุบันที่ได้รับการยืนยันแล้วนะก็ยังไม่มีลูกเรือของผมแดงคนไหนที่มีพลังของผลปีศาจเลยดังนั้นเบนเบกแมนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เขาโคตรจะเทพโดยที่เขาไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจเลย โดยเขาก็เคยโชว์ความน่าเกรงขามให้เราเห็นเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างเช่นตอนที่คิซารุเนี่ยกำลังจะโจมตีลอที่กำลังช่วยลูฟี่เบนเบกแมนก็ได้เอาปืนขึ้นมาจ่อคิซารุและคิซารุก็หยุดการโจมตีนั้นทันทีคนที่ห้าผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพเรือคองแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่เคยได้เห็นฉากต่อสู้ของคองเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นด้วยแต่การที่เขาสามารถขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการสูงสุดโดยที่ไม่พึ่งพลังของผลปีศาจเลยได้เนี่ยเขาก็น่าจะมีฝีมือที่ไม่ใช่น้อยซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นจอมพลมาก่อนด้วยนะก่อนหน้าเซนโงคุอ่ะก็เรียกได้ว่าตำแหน่งของเขาในปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเป็นรองแค่พวกเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ห้าผู้เฒ่าสูงสุดอย่างโกโลเซแค่เท่านั้นคนที่หกราชานรกซิลเวอร์เลลี่ชายผู้เป็นรองกัปตันและลูกเรือคนแรกของราชาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างโกดีโรเจอร์ซึ่งแม้ว่าตัวเลลี่เองเนี่ยจะไม่มีพลังของผลปีศาจก็ตามแต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ฮาคิทั้งสามแบบไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะฮาคิสังเกตหรือว่าฮาคิราชันโดยที่ผ่านมาเนี่ยเลลี่เขาก็เคยโชว์ฝีมือให้คนอ่านอย่างเราเห็นไปแล้วยกตัวอย่างเช่นณเกาะชาบันดี้ที่เลลี่เข้าปะทะกับคิซารุผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลแสงแต่เขาก็สามารถล้ำมือมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีคนที่เจ็ดจุลคิวมิฮอคชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกโดยวิชาดาบและฮาคิที่แข็งแกร่งประกอบกับสายตาที่เฉียบคมของเขาทำให้พลังของผลปีศาจเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยสำหรับชายคนนี้ซึ่งมีฮอคเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ซี้คู่ปรับของแชงค์เลยก็ว่าได้เพราะก่อนหน้าที่แชงค์จะเสียแขนซ้ายไปเนี่ยมีฮอคก็ได้ทำการท้าตีท้าต่อยกับแชงค์อยู่ตลอดเวลาแต่แน่นอนครับว่าในปัจจุบันถ้าพูดถึงเรื่องการเป็นนักดาบแล้วเนี่ยก็น่าจะยังไม่มีใครที่อยู่เหนือเขาได้เพราะเขาได้รับการยกย่องให้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอีกทั้งเขายังสามารถเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งลูกเรือแม้แต่คนเดียว ซึ่งผมหวังว่าในอนาคตก็จะมีสักศึกหนึ่งที่เขาได้แสดงพลังอย่างเต็มที่ให้คนอ่านอย่างเราเห็นสักครั้งหนึ่ง คนที่แปดมังกี้ดีกราฟวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือชายผู้เป็นคู่ปรับตลอดกาลกับราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ เรียกได้ว่าถ้าเป็นในสมัยหนุ่มๆเนี่ยฝีมือแกนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยนะเพราะอย่างที่ผมเคยกล่าวไปในหลายๆคลิปว่าแกมีฝีมือที่ทัดเทียมกับโรเจอร์เลยก็ว่าได้อีกทั้งในอดีตเนี่ยแกยังเคยร่วมมือกับโรเจอร์ในการกำจัดล็อกดีซีเบคอีกด้วย นอกจากเขาจะไม่มีพลังผลปีศาจในครอบครองแล้วเนี่ยเขายังเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ใช้อาวุธในการต่อสู้อีกด้วยเขาใช้เพียงแค่สองกำปั้นและฮาคิสุดแข็งแกร่งของเขาในการต่อสู้แค่เท่านั้น อย่างในศึกสงครามมารินฟอร์ดฉากที่เอสตายเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเซนโงคุไม่ได้ห้ามกราฟไว้อาคาอินุได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงอย่างแน่นอน คนที่เก้ากัปตันกลุ่มโจรสลัดผมแดงแชงคูดชายผู้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดคนปัจจุบัน เรียกได้ว่าสี่จักรพรรดิคนอื่นๆทั้งในรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เนี่ยล้วนแล้วแต่ก็มีพลังผลปีศาจด้วยกันทั้งนั้นมีก็แต่เพียงแชงค์คนเดียวที่เขาสามารถขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิได้โดยที่เขาไม่ต้องพึ่งพลังของผลปีศาจเลยซึ่งก็อาจจะมีบางคนที่กังขาในฝีมือของเขานะครับว่าเขาแขนขาดไปแล้วเขาจะเก่งเท่าเดิมไหมแต่ว่าถ้าตามเนื้อเรื่องวันพีชจริงๆเนี่ยแชงค์เขาขึ้นมาเป็นสี่จักรพรรดิได้หลังจากที่เขาเสียแขนไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่านอกจากเขาจะไม่มีพลังของผลปีศาจแล้วเขายังไม่จำเป็นต้องมีแขนซ้ายด้วยเขาก็สามารถขึ้นมาเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ได้อยู่ดี ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ เก้า บุคคลสุดเทพแม้ว่าจะไม่มีพลังผลปีศาจ นอกจาก เก้า คนที่ผมกล่าวไปเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามีใครอีกบ้างที่เขาก็ไม่มีพลังผลปีศาจแต่เขาก็เท่เหมือนกัน หรือมีความคิดเห็นข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ